กราบสบายดี ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านแก้งแฮด เมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะ เป็นแบบในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆอยู่ประเทศไทยเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เป็นป้ำน้ำมันปตท.เนาะ ป้ำน้ำมันไทย แล้วก็สิมีจิฟฟี่เนาะ ฮ้านสะดวกซื้อ นี่จิฟฟี่ หรือว่าเซเว่นเนาะ อยู่ไทยก็เซเว่น มีป้ำน้ำมัน แล้วก็สิมีธนาคาร ธนาคาร ST แล้วก็ฮ้านอาหาร แล้วก็คอฟฟี่อเมซอน ฮ้านกาแฟเนาะ แล้วก็ห้องน้ำสะอาด เพิ่นเฮ็ดแบบประเทศไทยเลยเนาะ เฮ็ดแบบในเมืองของไทยเลยเนาะ ทางลุ่มลงไปหั้นก็สิเป็นทางเลขที่ 13 บ้านแก้งแฮด เมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะ หน้าโรงงานน้ำตาลมิตรลาวเนาะ นี่ป้ำน้ำมันใหญ่เนาะ ป้ำปตท. แล้วก็สิมีบ่อนจอดรถรอบๆนี่เนาะ